วันนี้มีลูกค้านำรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ให้เราประเมินสภาพให้ 2 คันนะครับ มีเจ้า City สีขาวแล้วก็ Benz E300 สีดำคันนี้นะ ซึ่งทั้ง 2 คันมีปัญหาคล้ายๆกันเลย แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้หลายระดับเลย เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเพื่อนๆเห็นปัญหาบนสีรถเนี่ยก็มักจะกังวลนะผมว่า ผมก็เลยจะมาแกะปัญหาออกมาให้เห็นก่อนนะครับว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นน่ะ มีอะไรบ้างก็แต่ละอย่างเนี่ยสามารถแก้ไขได้ด้วยอะไร ใช้งบประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะมาไล่จากคันสีขาวคันนี้ก่อนเลยนะฮะเจ้า City สีขาวคันนี้มีปัญหาหลักๆอยู่ 2 อย่างนะครับ ผมจะใช้ศัพท์เรียกง่ายๆนะ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพกันนะ ก็คือ1เนี่ยเราเรียกปัญหาส่วนเกินก็แล้วกัน แล้วก็2เนี่ยเรียกว่าปัญหาสึกหรอนะครับ เพื่อนๆอาจจะดูรูปนะฮะโครงสร้างของสีเนี่ยประกอบกันนะฮะ ไอ้ด้านบนสุดนี้คือชั้นแลกเกอร์นะฮะปัญหาส่วนเกินก็คืออะไรที่มันมาปิดทับมาเกาะมาแกะมาติดด้านบนเนี่ยนะเราเรียกว่าปัญหาส่วนเกินนะครับ ส่วนปัญหาสึกหรอก็คืออะไรที่มันกัดกร่อนลงไปนะฮะเพื่อนๆอาจจะนึกภาพตามง่ายๆ ก็คือเวลาเราเจอรอยขนแมวเนี่ยเราก็มักจะมองเห็น เป็นริ้วรอยลงไปเนี่ยทีนี้ยกตัวอย่างเรื่องปัญหาส่วนเกินนะฮะมีอะไรบ้างก็เช่น พวกมลภาวะคราบไคลต่างๆละอองสียางมะตอยนะฮะ มันก็จะส่งผลให้รู้สึกว่ามันขุ่นมันหมองนะฮะหรือมันเหลืองเวลาที่เรารถสีขาวนี่คือคราบไคลนะฮะแบบเนี้ยแก้ไม่ยากครับ สามารถใช้ชุดผลิตภัณฑ์ที่เคลียร์คราบไคลหรือกลุ่มเคมีที่จะใช้สลายคราบต่างๆนะฮะ รวมถึงไปใช้น้ำยาพวก cleaner เพื่อดึงคราบสกปรกออกไปให้หมดนะฮะโปรแกรมแบบเนี้ยถ้ามาแก้ที่เราใช้งบหลักร้อยครับถึงหลักพันต้นๆน่ะราคาไม่แพงเลยนะโปรแกรมนี้ใช้เวลาไม่นานด้วยนะประมาณ 2-4 ชั่วโมงครับ ส่วนปัญหาสึกหรอเนี่ยคันนี้ลองมาดูคันสีดำนะจะเห็นชัดเลยเห็นไหมพวกรอยขนแมวรอยขูดขีดต่างๆนะฮะก็ต้องย้ำนะครับต้องไม่เกินแลกเกอร์นะ 40 ไมครอนนี่คือโควต้าแล้วก็จะมีความลึกความตื้นแตกต่างกันไปนะ ปัญหาพวกนี้แก้ไขได้ด้วยการขัดครับ และการขัดเนี่ยทำได้หลายระดับนะ ขึ้นอยู่ที่ความลึกแล้วก็ความแข็งของแลกเกอร์นั่นแหละนะถ้ารอยไม่เกินแลกเกอร์นี่ขัดออกได้หมดแน่นอนนะฮะโปรแกรมนี้ใช้งบประมาณก็ไม่แพงมากนะฮะ 2,000 กว่าบาทถึง 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงครับส่วนปัญหาอีกอันนึงที่จะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังนะก็ปัญหานี้จะเกิดทั้งส่วนเกินและสึกหรอไปพร้อมกันเลยยังไงก็อันตรายอยู่ดีนะฮะ เช่น คราบน้ำคราบมูลนก เนื่องจากว่ามันมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ มันกัดกร่อนได้นะ ยังไงมูลนกก็อันตรายต้องระวังอยู่ดีนะครับ แถมให้อีกเรื่องหนึ่งก็คือสำหรับเพื่อนๆที่ชอบความเงาจัดๆนะฮะ ก็อาจจะมองความขุ่นของหัวแลกเกอร์เนี่ยตัวเนี้ยที่มันยุบตัวลงเนี่ยสามารถเสริมความเงาด้วยการปรับผิวส้มจะฉ่ำเป็นวุ้นเลย เงาเป็นกระจกกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งราคาก็จะสูงขึ้นไปนะฮะแล้วก็แนะนำให้ทำในโปรแกรมเคลือบเซรามิกที่มีการรับประกันเรื่องผิวส้มเนี่ยนะฮะคือการบริการหลังการขายที่สามารถทำซ้ำได้นะเคลมชิ้นงานเวลาไปทำสีมาใหม่ได้นะฮะหรือสามารถเคลือบซ้ำได้ตลอดอะไรเงี้ยนะก็จะเงา ดูแลง่ายนะเป็นนานหลายปีตลอดอายุการใช้งานที่เพื่อนๆใช้รถเลยครับ
ทนฟังกันมาจนจบขนาดนี้แล้ว ฟังสาระอีกสักนิดนึงนะครับ จริงๆ เรามีโปรแกรมอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก 4 เกรด ฟิล์มใสกันรอยอีกเกือบ 10 ซีรีส์ และพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียง ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีข้อดีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ในการบริการหลังการขายในที่เดียว เพราะขั้นตอนมันจะสอดคล้องกันตั้งแต่การล้างแบบเต็มระบบจนถึงการเคลือบซ้ำหรือเคลมชิ้นงานที่อาจจะเกิดปัญหาหลังจากการใช้งานไปแล้ว จะทำให้เพื่อนๆประหยัดเวลาและการเดินทางในอนาคต ซึ่งโปรแกรมทั้งหมดที่เราออกแบบมาเนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอน ตอนนี้เรามี 4 สาขาแล้วนะ ใกล้ที่ไหนไปใช้บริการที่นั่นเลย โทรมาปรึกษากันก่อนนะครับ